S&P 500 หุ้นใหญ่ 500 ตัวของประเทศสหรัฐอเมริกา น่าลงทุนไหม ยาวๆแล้วผลตอบแทนเป็นยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ดัชนี S&P 500 เป็นดัชนีหุ้นขนาดใหญ่ 500 ตัวของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งอุดมไปด้วยบริษัทที่เป็นผู้นำอุตสาหกรรมต่างๆของโลก แล้วก็ยังมีหุ้นดังๆ อย่างหุ้น 7 นางฟ้าอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งประกอบไปด้วย Apple Microsoft Google Amazon Nvidia Meta และ Tesla ซึ่งในภาพรวมนะครับดัชนี S&P 500 เนี่ยบริษัทในนั้นหาเงินเก่งซะด้วยนะครับ ซึ่งใน 10 ปีที่ผ่านมานะครับภาพรวมๆเนี่ยเขาสามารถที่จะหากำไรเติบโตได้ถึง 7.5% เลย ซึ่งแตกต่างจากการเติบโตของ GDP โลกนะครับที่เติบโตเพียง 2%และอีกหนึ่งข้อดีนะครับของการลงทุนในดัชนี S&P 500 นั่นก็คือการกระจายการลงทุนครับ เพราะว่าในดัชนีนี้กระจายลงทุนถึง 500 บริษัทนะครับไม่กระจุกตัวอยู่ในบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าไม่ชำนาญในการเลือกหุ้นรายตัว ก็เลือกลงทุนในกองทุนดัชนี S&P 500 ในระยะยาวเลยดีกว่า แล้วถ้าเราลงทุนในดัชนี S&P 500 ในระยะยาวเนี่ยผลตอบแทนเป็นยังไงบ้าง จากสถิติ 40 ปีย้อนหลังนะครับ เราพบว่าหากเราซื้อถือ 10 ปี แล้วเราขายนะครับ จาก 363 ตัวอย่าง 337 ครั้งครับที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวก และมีเพียง 26 ครั้งนะครับ หรือคิดเป็นเพียง 7%เท่านั้นที่ให้ผลตอบแทนเป็นลบครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยในระยะยาวแล้วนะครับ ดัชนี S&P 500 เนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 9% ต่อปีเลยทีเดียว การลงทุนมีความเสี่ยง อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับ หนึ่งในกลยุทธ์ที่นักลงทุนนิยมลงทุนในดัชนี S&P 500 นั่นก็คือการ DCA หรือการ Dollar Cost Averaging ก็คือการทยอยสะสมทุกเดือนนั่นแหละครับ เพราะช่วยลดโอกาสความเสี่ยงจากการลงทุนในการจับจังหวะผิดพลาดทำให้มนุษย์เงินเดือนในอเมริกาเลือกใช้ S&P 500 เป็นแหล่งลงทุนเก็บเงินในวัยเกษียณนั่นเองครับ ด้วยผลที่กล่าวมาครับทำให้กองทุนดัชนี S&P 500 เป็นเหมือนกองทุนสามัญประจำพอร์ต ถ้าเกิดว่าใครไม่มีติดพอร์ตไม่ได้เลยนะครับ ก็เหมือนคนไทยกับผัดกะเพรานั่นแหละครับที่คู่กัน ใครที่อยากลงทุนในดัชนี S&P 500 ครับ ขอแนะนำกองทุน SCB S&P 500 พิเศษค่าธรรมเนียมเมื่อซื้อจนถึงเดือนมีนานี้นะครับ ผ่านแอป InnovestX เท่านั้นโหลดเลยครับ